นี้สอนตอกกระดุม vt47 ค่ะ vt47 กระดุมจะเป็นลักษณะเหมือนเสื้อยีนแบบนี้ค่ะ ตัวชุดกระดุมก็จะมี 4 ตัวค่ะ แบบนี้ ส่วนเซตตอกก็จะมีตุ๊ดตู่ค่ะ ตอกนำร่องเป็นตุ๊ดตู่เบอร์ 9 ไว้ตอกรูค่ะ ส่วน 2 อันนี้เป็นชุดสำหรับตอกกระดุมก็คือเป็นเพจกับตัวตอกกระดุมค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกเจาะรูก่อน เจาะรูนำร่อง สองฝั่งค่ะ ก็จับกระดุม แล้วก็ใช้เพจด้านหลัง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คว่ำเพจฝั่งที่มีหลุม ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรียบร้อย